หาแฟนหล่อใจดีแบบพี่ก๊อตได้ที่ไหน ไม่แน่ใจเลยค่ะแบบไม่รู้เลยค่ะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเราจะไปเจอ ผู้ชายที่แบบ ที่เพราะว่าหนูคิดว่าแฟนมันควรเป็นคนที่ เขา ก็ชอบเราและเราก็ชอบเขาใช่ไหมคะ ซึ่งหล่อและใจดีอีกหนูว่ามันยากมากๆหาไม่เจอหรอกค่ะ <laughs> หลอกหลอกนะคะจริงๆหนูคิดว่าในโลกนี้มีคนที่ใจดีแล้วก็ อาจจะเป็นคู่ของเราแต่แค่เราอาจจะยังหาไม่เจอ อธิษฐานค่ะขอพระเจ้าประทานมาให้ค่ะ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็ขอให้มีเพื่อนมี พี่น้องและก็ครอบครัวที่รักแล้วก็ใจดีกับเราขอให้เราไม่เหงาแล้วก็มีความสุขในทุกวันไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นก็ น่าจะโอเคแล้วค่ะขอให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข กงยูจีพี่อยู่ค่ะ <laughs> ขอให้พี่ <laughs> สมหวังนะคะ อย่าใจแข็งเยอะนะคะ ขอพี่ก๊อตได้ไหมคะ อืม หนูจะร้องเพลงให้ฟังกันนะคะพี่เคยได้ยินเพลงของพี่ลุลาไหมคะ ที่เขาร้องว่า ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ตอนพี่ก๊อตไป <laughs> ให้ไม่ได้แล้วค่ะ เหงาและโสดมากขอเคล็ดลับการหาแฟนแบบพี่ก๊อตหน่อยค่ะ หนูคิดว่าต้อง ใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็เหมือนพอเรามีความสุขมากๆใช่ไหมคะ วันหนึ่งพอเราเจอคนที่เขารู้สึกว่าแบบ ต้องการกำลังใจจากเราต้องการความรักจากเรา เราก็จะสามารถมอบให้เขาได้ แต่ถ้า ตัวเรายังไม่มีความสุขแล้วเราก็จะ ไม่เจอคนแบบพี่กรณ์นะคะเพราะพี่กรณ์เขาเป็นคน ที่โหยหาความรักความเมตตา เราต้องแข็งแกร่งค่ะเราต้องเป็นผู้หญิงที่ ดูแลตัวเองได้ค่ะแล้วก็ มีความรักมอบให้คนอื่นได้ แล้วเราก็จะได้คนที่รักเรากลับนะคะ <laughs> เกือบสิ้นแล้วเหรอคะ <laughs> เจอคนที่ใช่รักษาไว้ให้ดีๆ หนูรู้สึกว่า หนูก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอะไรคือคนที่ใช่แต่จริงๆการที่คนเราแบบคบกันหรือรักกันมันเกิดจาก เราสองคนต้องปรับตัวเยอะมากๆเพราะว่าเราแบบ มีอะไรที่ไม่เหมือนกันเยอะมากค่ะ ก็ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆใช้เวลาเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเรายังรักกันอยู่เหมือนทุกอย่างเราก็คง พร้อมที่จะแบบปรับกันไปเรื่อยๆแล้วก็ ให้อภัยกันอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีหรอกนะคะคำว่าคนที่ใช่ คนที่ใช่ไม่มีจริงหรอกค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็เสียสละเพื่อความรัก คนที่ใช่คือคนที่เราอยากอยู่กับเขาและมีความสุขใช่ไหมคะจริงๆหนูคิดว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่า เขาจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าเราต้องใช้เวลาค่ะเหมือนพอเราเจอกันแรกๆเราคบกันมันทุกอย่างมันดีหมดอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะมันมีความรักอยู่เยอะมากๆแบบต่างคนต่างรักกันมากๆมันจะกลบทุกอย่างหมดเลยค่ะ แต่พอวันหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันนานมีความผูกพันกันเริ่มเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะความคุ้นเคยความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะและความรักในช่วงแรกที่เป็นเหมือนแบบ ความตื่นเต้นนู่นนี่นั่นนั่นความแบบนู่นเนี่ยมันบางลงมันก็จะเริ่มมีสิ่งที่เราต้อง เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะคะแบบ ต้องเหมือนเป็นครึ่งกลางอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะเป็นที่อ้อยวิชา <laughs> พี่จริงๆก่อนหนูมีแฟนหนูก็ชอบพูดจาอะไรแบบนี้นะคะเพราะหนูดูหนังรักมาเยอะแล้วหนูก็เป็นที่ปรึกษาให้พี่ๆกับคนที่ชอบอกหัก ใช่ค่ะขนาดหนูกับพี่สาวอ่ะ เกิดแล้วก็โตเจอกันมาตั้งแต่เด็กจนโต เราทะเลาะกันตลอดเวลาตอนเด็กๆที่แบบเป็นเด็กจิ๋วอะค่ะตีกันตลอดเลยแบบตีตีตีกันตีกันทุกวันไม่มีวันไหนไม่ตีกันเลยค่ะตีกันทะเลาะร้องไห้ตลอดแต่พี่สาวหนูไม่ตีหนูนะคะหนูเนี่ยแหละค่ะชอบทะเลาะแบบ หนูเป็นเด็กแบบเหมือนเป็นเด็กคนเป็นลูกคนเล็กแล้วชอบแบบชอบงอแงส่วนพี่หนูก็ชอบแกล้งแกล้งแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าเรายังอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ยังรักกันมากๆเพราะว่ามันมีความรักอยู่ในนั้นแล้วเราก็รักเขาเขาก็รักเราอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยแบบหนูเลยรู้สึกว่าถ้าคนเนี้ยเขารักเรามากพอต่อให้มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันหรือว่าอะไรแค่ไหนถ้าเรายังรักกันอยู่เราก็จะให้อภัยกันและมันก็จะเหมือนแบบเป็นความรักที่ไม่สามารถทำให้เราแยกจากกันได้ เหมือนครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะคะ เพราะสุดท้ายมันคือคนสองคน คนสองคนต้องเหมือนมีทัศนคติกับความรักที่ตรงกัน เพราะถ้ารักอยู่คนเดียวและอีกคนนึงไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน มันก็จะไปกันไม่ได้ เช่น เราเป็นคนที่รักจริงมากๆ แต่เราดันไปเจอกับคนที่เขาไม่ได้เหมือนกับเรา มีความเข้าใจในความรักที่ต่างกันอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะ ไม่รอด หมายถึงว่า ต่อให้เรารักเขามากแค่ไหน พยายามทำดีกับเขาแค่ไหน มันไม่สามารถเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้อะค่ะ ซึ่งการที่จะหาคนสองคนที่ รักเหมือนกันในแบบเดียวกันแมทช์กันนะคะ หนูว่าอันนี้ยากมากๆ วันหนึ่งอาจจะเคยเท่ากัน แต่วันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนไปได้ เพราะคนเราเปลี่ยนไปได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ เราก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรคะ ต้องแบบ ต้อง เข้มแข็งอะค่ะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลย นี่คือรายการ Club Friday หรือเปล่า หนูเคยนั่งฟัง Club Friday เหมือนกันนะคะ ที่เป็นไม่ใช่ที่หนูไปนั่งสัมภาษณ์ค่ะ ที่เขาเป็นโทโทอะค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ อันนั้นพุทโธพุทโธอะค่ะ เอ้ย อะไรไม่รู้อะค่ะ จำไม่ได้ ที่เป็นพิธีกรใส่หูฟังแล้วก็มีไมค์แล้วก็นั่งพูดกันนะคะ แบบโอ้โห เรื่องพีคมากๆ ชีวิตคนเราแบบ เฮ้ย เหมือนในยิ่งกว่าในละครอีกค่ะ มีแฟนยังไงให้คุณแม่เปิดใจยอมรับเหรอคะ อันนี้จะพูดในภาพรวมๆนะคะ ว่าทำยังไงให้ครอบครัวยอมรับ ซึ่งของหนูไม่เหมือนคนอื่นคือ หนูเป็นเด็กที่ คุยกับพ่อแม่และครอบครัวตลอด สนิทกันตลอด เพราะฉะนั้นเหมือนเขาแบบรู้ทุกเรื่องอยู่แล้ว แล้วพอวันหนึ่งเราตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนอยากให้เรามีความสุข เรารักใครเขาก็อยากจะแบบรักคนที่เรารักด้วยอะไรเงี้ยแหละค่ะ รักตัวเองให้มากๆใช่ไหมคะ พี่ไม่คาดหวังมากเกินไป หนูรู้สึกว่าความคาดหวังต่างๆ จะบอกว่าห้ามคาดหวังก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะรักตัวเอง แล้วก็คาดหวังในสิ่งที่เราแบบ คือบางครั้งหนูรู้สึกว่าการที่เราเหมือนไปเซตว่าแบบทำไมต้องคาดหวังคนแบบนั้นคนแบบนี้ทำไมต้องเซตนู่นนี่ แต่มันเป็นสิ่งที่ถ้าสมมุติว่า เรา คิดว่าแบบไม่คาดหวังไม่เอาเลยเลยจะแบบอะไรก็ได้ แล้วสุดท้ายเราไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ใช่อยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ให้มันอยู่ในจุดที่เรามีความสุข สมมุติบางทีเราคาดหวังกับเขา แล้วเขาไม่เป็นเหมือนที่เราหวังใช่ไหมคะ เราก็กลับมาทบทวนว่า ถ้าไม่มีเขา กับข้อต่างๆที่เราตั้ง กับ เหมือนแบบ ถ้าเราแบบว่าไม่มีเขาในชีวิตแล้วเรา ทุกข์กว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ลองชั่งดู หรือว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบ เราแบบ ช่วยเหลือกันได้และการอยู่ด้วยกันมันมีความสุข มันก็อาจจะแบบมองข้ามได้ เล่าหน่อยหนูไม่สบายพี่ก๊อต ทำอะไรเล่าหน่อยตอนหนูไม่อ๋อ พี่ต้องมาจากไลฟ์ที่แล้วแน่เลย พี่จำเก่งมากเลยค่ะ คือจริงๆเรื่องคำถามของน้องหนูก็คิดว่าหนู แค่รู้สึกว่า เรามีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่เราต้องการนะคะแต่แค่ ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ แล้วก็ เข้มแข็งเอาไว้ค่ะ เพราะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเราแบบมีหลายอย่างมากๆที่แบบ ที่เราไม่เหมือนผู้ชายเราต้องเป็นคนแบบตั้งท้องเราต้องเป็นคนนั่นนี่เพราะฉะนั้นก็รักตัวเองให้มากๆทุ่มเทในเรื่องการให้กำลังใจคนที่เรารักในแบบสิ่งที่เราพอจะทำให้ได้แต่ว่า ก็ควรมี limit ให้กับตัวเองด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้ แบบไม่ลืมรักตัวเองด้วย น้องเปิดกองวันไหนคะคิดว่าสิ้นเดือนค่ะสิ้นเดือนแบบสิ้นเดือนวันที่20ไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปประมาณกลางๆเดือนค่ะ ขายชาหน่อยค่ะ <laughs> หนูไปฟังมาแล้วนะคะที่เขาว่าห้ามพูดอะไรบ้างเขาบอกห้ามพูดเรื่องราคานั่นนี่ใช่ไหมคะแต่ว่าให้พูดสรรพคุณได้ แล้วก็ให้โชว์ของได้ นี่เห็นไหมคะ 0% ด้วยนะคะเพราะว่ามันคือชา แล้วก็ อุ๊ยแล้วก็ เมื่อกี้ตกใจนิดหน่อยค่ะ พระเอกใครคะต้องรอเซอร์ไพรส์นะคะไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะแต่ไม่ใช่พี่ก๊อตค่ะ <laughs> เหมือนที่ลิศบอกถ้าเขา รักเราทำอย่างไรเขาก็รัก ก็ใช่ค่ะแต่การที่ทำยังไงเขาก็รักมันจะต่างจากพ่อแม่นะคะพ่อแม่คือต่อให้เราเป็นเด็กไม่น่ารักเราดื้อเราแบบทำผิดร้ายแรงแค่ไหน เขาก็จะยังรักเราอยู่ซึ่งมันเป็นความรักที่แบบหาไม่ได้แล้วในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ หนูรู้สึกว่าการที่มีคนคนหนึ่งที่เขาเข้ามารักเราในชีวิตอะค่ะ และที่ เราก็ควรเหมือนแสดงความรักต่อกันใช่ไหมคะเพราะหนูก็เคยคุยเรื่องนี้คือแบบหลายอย่างหนูไม่เคยมีแฟนมาก่อนไม่เคยมีความรักแบบนี้หนูก็ไม่เข้าใจและสิ่งที่หนูคาดหวังมาก่อนมันก็อาจจะไม่เหมือนกันหลายๆอย่างก็เพิ่งเรียนรู้ใช้เวลาแล้วก็เหมือนค่อยๆเรียนรู้เรื่อยๆเช่นเหมือนหนูก็เคยพูดประโยคนี้ค่ะว่าถ้าแบบเรารักกันต่อให้เราแบบงอแงดื้อหรือไม่โอเคอะไรแค่ไหนก็ยังต้องรักกันอยู่แต่จริงๆแล้วเหมือน สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ ถ้าเราเป็นคนที่รักกันเราควรทำสิ่งดีๆต่อกันเราควรแคร์ความรู้สึกกันให้กำลังใจกันนั่นคือสิ่งที่แบบคนรักกันควรจะเป็นนะคะไม่ใช่ว่าเรารู้ว่าเขารักเราแล้วเราแบบจะทำร้ายจิตใจเขาแค่ไหนก็ได้เราจะแบบยังไงก็ได้ เพราะสุดท้ายเขาก็มีสิทธิ์เลือกคนที่เขาก็อยากได้คนที่รักเขาเหมือนกันนะคะเราก็ไม่ควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เรายังอยากให้มีคนมารักเราเลยใจดีกับเราเลยเราก็ควรทำสิ่งนั้น กับคนอื่นเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่เรารักอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เข้าใจนะคะมูดผู้หญิงมันก็จะมีบ้างที่เราแบบงอแงหรือมีแบบอารมณ์ไม่ดีในช่วงวันนั้นของเดือนแต่ก็ หนูว่ารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็จะแบบ ก็อย่าใจร้ายต่อกันจนเกินไป เพราะว่า แบบ เวลาที่เราจะดุเขาหรือใจร้ายกับเขาก็ให้สงสารเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะแบบดูหน้าเขาเขาน่าสงสารอะไรเงี้ยค่ะ ให้คิดถึงตอนที่แบบหลังจากนั้นด้วยไม่ใช่แบบทุกอย่างพูดออกไปด้วยอารมณ์เลยอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่ชาขาวจะออกมาคะตอนนี้หนูได้ แบบทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็กำลังผลิตอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวจะรอให้หม่าม้ามิว confirm ว่าส่งมาให้ว่าแบบรับออเดอร์ได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวหนูจะแชร์เข้าไปใน ร้านค้าของหนูนะคะทุกคนเข้าไปกดติดตามรอได้เลยค่ะ รวมถึง กาแฟของหนูกับก๊อตด้วยนะคะ น่าจะมาประมาณ คิดว่า สิ้นเดือนไม่ก็เดือนหน้าเนี่ยแหละค่ะ spoil พระเอกหน่อยจิ <laughs> หนูไม่อยากจะ spoil เลยอ่ะหนูแบบคนรอบตัวหนูที่แบบพี่รู้ก็มีอยู่ไม่กี่คนถ้าหนูพูดไปพี่ก็รู้เลยล่ะค่ะเป็นคนที่เคยทำงานด้วยกันมาแล้วเนี่ยแหละค่ะ ตัวจิ๋วๆค่ะบอกได้เท่านี้นะคะไม่อยากบอกเยอะ <laughs> อยากให้พี่เซอร์ไพรส์ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คนจากช่อง3เลยค่ะเพราะว่าอันนี้เป็น AIS Play ค่ะเป็นซีรีส์ค่ะ <laughs> หนูว่ามีคนตอบถูกแล้วแต่หนูจะไม่ spoil หนูรอให้แบบให้มีภาพเซอร์ไพรส์เอ้ยเขาเรียกไม่ใช่เซอร์ไพรส์ให้มีภาพ ทางการออกมาดีกว่าค่ะ รอดูผลงานนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> และอีกเรื่องถึงไหนแล้วคะ อ๋ออีกอันนึงใช่ไหมคะ คิดว่าน่าจะออนปลายปีหวังว่านะคะ เขาก็คงตัดกันได้ไปเยอะแล้วล่ะค่ะแต่แบบมันมี CG เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องรอแป๊บนึง ตอนนี้รับซีรีส์เรื่องใหม่กี่เรื่องแล้วคะคือมีหลายเรื่องมากเลยที่หนูรับไม่ได้หนูเสียใจมากเลยมันมีเรื่องหนึ่งค่ะที่ติดต่อมา คือจริงๆก็มีหลายเรื่องที่เราไม่ได้รับแต่มันมีเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกเสียใจมาก แบบอยากทำมากๆแต่ว่าคิวไม่ได้ค่ะก็เลยเศร้า แต่เราก็คิดซะว่า มันไม่ใช่โอกาสของเราค่ะ เหมือนมันติดถ่ายชนกับอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะแล้วเขาต้องการแบบคนที่คิวว่างๆเลย แต่เราไม่ว่าง เล่น comedy เนี่ยแหละค่ะเรื่องนี้น่าจะ comedy ค่ะตลกตลก comedy โรแมนติกดราม่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ดราม่าแบบเครียดเศร้าอะค่ะแต่ว่ามีซีนร้องไห้เยอะอยู่แต่เป็นร้องไห้แบบตลกตลกอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ยหนูจะเล่าแล้วนะอีกนิดนึงหนูจะเล่าจนจบเรื่องแล้ว เวลารับซีรีส์ปรึกษาพี่กรณ์ไหมปรึกษาค่ะก็จะแบบเล่าให้เขาฟังว่าเป็นยังไงแล้วก็ แบบก็ช่วยกันคิดอะไรเงี้ยค่ะ รอดู comedy เลยรอดูนะคะทุกคนหนูว่ามันจะตลกมาก มันจะสนุกแน่ๆทีมแล้วก็พี่ผู้กำกับแบบ ดีมากค่ะอยากทำงานด้วยมากๆ ปกติรับงานกี่เรื่องคะ คือจริงๆเมื่อก่อนเลยอะค่ะรับทีละเรื่องเลยแล้วแบบแต่ละเรื่องถ่ายปี2ปี3ปีก็จะแบบไม่รับเพิ่มก็รออะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกว่าจะจบแต่ตั้งแต่ออกมาฟรีแลนซ์โอ้โหเคยรับชนกัน3เรื่องอะค่ะเป็นแบบละคร2แล้วก็ซีรีส์1แล้ว ช่วงนั้นแบบ เหนื่อยมากค่ะทุกคนเหมือนจะแบบ ไม่ไหวเลยอะค่ะแบบว่า ด้วยการเดินทางด้วยหลายๆด้วยหลายๆอย่างด้วยช่วงนั้นที่หนูแบบ ตอนนั้นเหมือนเราต้องเดินทางเองด้วยอะไรเงี้ยเขาลำบากมากเหนื่อยมากกลับบ้านแบบ เคยแบบเลิก4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วแบบไปถ่ายต่างจังหวัดถึงบ้านแบบตี 2ตี 3อีกเรื่องหนึ่ง เช้าตี 5ก็ต้องออกอะไรเงี้ยค่ะแบบทรมานมากเลยค่ะเป็นแบบเกือบปี พี่ไม่น่าจะกล้าดู ดูแบบนิดหน่อยก็ได้ค่ะดูแบบปิดตาเปิดครึ่งเดียวก็ได้เรื่องแบงคอก เปิดแบบอย่างนี้ก็ได้ เวลาเล่น love scene บอกก่อนไหมคะ หนูไม่ค่อยมี love scene เลยค่ะ เป็นคนแบบเวลารับงานอะไรเราบอกเขาแต่แรกอยู่แล้วค่ะว่า เราได้เท่าไหนแล้วก็ มี limit อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อตก็รู้อยู่แล้วว่าหนูแบบ เป็นคนไม่ได้เล่น love scene อะไรแบบนั้นหนักๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าให้แบบดราม่าหรือว่า แสดงความรักแบบ ตามบทอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทำเต็มที่แต่ มันก็จะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบ เป็นข้อจำกัดของตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆเป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับแฟนหรืออะไรเลยค่ะ มีพี่อิวมาอยู่เป็นเพื่อนไหมคะ ช่วงนี้พี่อิวกลับไปเรียนต่อแล้วค่ะ พี่อิวไปเรียนหนังสือต่อแล้ว แล้วก็ขนตุ๊กตาไปหมดเลย เหมือน love scene ในหนังรักมันก็คงมีแหละค่ะ แต่ถามว่าแบบ มากแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาคงไม่มากเหมือน ที่แบบหนักๆที่เห็นมาอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็คงแบบนิดหน่อย มีมุมกล้องช่วย มีมุมภาพช่วย นักแสดงที่เล่นด้วยก็มีช่วยอะไรเงี้ยค่ะ